สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่านรีดา วันนี้เรื่องเล่าเป็นเรื่องจริงที่ได้ยินได้ฟังจากการเล่าขานของชาวบ้าน ถ้านรีดาได้เอ่ยชื่อสถานที่ หรือชื่อบุคคลใดในเรื่องเล่าเรื่องนี้ เป็นเพียงแค่ชื่อที่สมมุติขึ้นมาประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ วันนี้เรื่องเล่านรีดามีชื่อเรื่องว่า กรรมวิญญาณวัวตามล่า4คนบาป ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีชายคนหนึ่งชื่อว่าตาดวง เขาเป็นคนมีฐานะกว่าชาวบ้านทั่วไป มีวัว มีนา มีเงินทอง แต่ใจกลับตระหนี่นัก ไม่เคยใส่บาตร ไม่เคยเข้าวัด ตาดวงนี่แหละ เป็นต้นคิดในเรื่องฆ่าวัวขาย เขาเป็นคนออกเงินซื้อวัวมาฆ่า แรกๆก็ทำเพราะเห็นว่าเนื้อวัวขายดี ได้กำไรไว จนกลายเป็นอาชีพในเงามืด ใครมีที่ดินติดกับเขา เขาก็ขยับหลักโฉนดเอาทีละนิดทีละนิด โดยอ้างว่ามันเป็นที่ของเขา ชาวบ้านบางคนก็แอบซุบซิบว่า บาปมันตามทันแน่ ตาดวงเอ้ย แต่เขากลับหัวเราะเสียงดัง บาปอะไร บาปอยู่ในใจคนขี้กลัวเท่านั้นแหละ เวลาผ่านไปไม่นาน ตาดวงเริ่มเจ็บคอ กลืนข้าวไม่ได้ เสียงแหบเหมือนมีใครบีบคอทุกครั้งที่พูด หมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่คอระยะสุดท้าย ก่อนสิ้นใจ เขาบอกคนในบ้านว่า ทุกคืนข้าฝันเห็นวัวตาแดงมายืนจ้องข้าอยู่ปลายเตียง และไม่นานหลังจากนั้นตาดวงก็ตายอย่างทรมาน ต่อมาคนที่สอง ตาเลิศ หรือที่ใครๆเรียกว่า ตาบุญเลิศ ชื่อก็บุญแต่ใจบาป เขาเป็นคนฆ่าวัวตัวนั้น ใช้จอบฟาดหัวจนวัวล้มทั้งยืน เสียงร้องของวัววันนั้นยังสะท้อนอยู่ในใจใครหลายคน แต่ตาเลิศกลับหัวเราะบอกว่ามันแค่สัตว์ จะอะไรกันนักหนา เขาเป็นคนพูดเสียงดังโผงผางไม่เกรงใจใคร ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยแม้แต่จะใส่บาตรทำบุญ จนวันหนึ่ง ตาเลิศไปไถนาเหมือนทุกวัน แต่วันนั้นเครื่องไถนาเกิดสะดุด เขาเดินตามหลังรถไถนา ทั้งที่เครื่องยังไม่ดับ จู่ๆรถไถก็สะบัด หางรถฟาดเข้ากลางหัว เสียงโครม ดังสนั่น ชาวบ้านวิ่งมาดูเห็นเลือดแดงเจิงนองพื้นนา เขาตายคาที่เหมือนโดนกรรมกระแทกหัวเอง เสียงลมพัดเบาในนา เหมือนเสียงวัวครางอยู่ไกลๆ คนที่สาม ตาไพรวัน หรือตาไพร เป็นคนจนแต่ใจแข็ง เขาเป็นคนช่วยจับวัวและแทงคอเอาเลือดในวันนั้น แม้ฐานะลำบาก แต่ก็ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยแม้แต่จะใส่บาตร หลังจากตาดวงกับตาเลิศตาย ชาวบ้านก็เริ่มกลัว แต่ตาไพรยังหัวเราะ ข้าไม่กลัวหรอก ข้าแทงวัว ข้าไม่ได้ฆ่าคน แต่ไม่นานนัก เขาเริ่มป่วยเป็นเบาหวาน ความดัน และตับแข็งตามมา ร่างกายทรุดโทรม ไตวาย ไม่มีเงินฟอกไต ลูกเมียร้องไห้ เขากลับบอกว่า อย่าหาเงินให้ข้าเลย ปล่อยให้ข้าไปชดใช้มันเถอะ เขาตายอย่างเงียบงันในบ้านไม้เก่าๆ ในคืนฝนตกหนัก วันนั้นมีคนบอกว่าได้ยินเสียงวัวร้องอยู่แถวคอกเก่า ชาวบ้านต่างพากันขนหัวลุกไปตามๆกัน และก็มาถึงนายบรรจง คนสุดท้าย อายุยังไม่ถึง40ดี เขาเป็นคนชำแหละเนื้อวัวและเดินขาย เป็นคนติดเหล้าแต่ใจยังพอมีศรัทธา เขามักจะใส่บาตรแทบทุกเช้า และเมียของเขาชื่อละออง และลูกสาววัยยังเล็ก3 ขวบ ไม่นาน เขาเริ่มมีอาการไอออกมาเป็นเลือด ตัวสั่นน้ำหนักลด ตอนกลางคืน ลูกสาวมักจะผวาตื่น ร้องไห้กรีดร้องเสียงดัง พ่อ หนูฝันเห็นวัวตาแดง มันมองดูหนู ละอองผู้เป็นเมียเริ่มกลัว ชวนผัวไปหาหลวงตา หลวงตาบอกว่า กรรมมันตามมาแล้ว ไปบวชเสียสักพรรษาเถิด บรรจงก็เชื่อ บวชได้ไม่ถึงเดือนก็สึก เพราะขาดเหล้าไม่ได้ คืนนั้นที่เขาลาสึกออกมา เขาได้ทะเลาะกับเมีย เมาเหล้าอย่างหนัก ตบตีเมียจนพ่อตาแม่ยายไล่ออกจากบ้าน ต่อมาเขาได้ไปทำงานก่อสร้างที่สมุทรสาคร เมาแล้วมีเรื่องถูกแทงท้องไส้ทะลัก แต่หมอช่วยเขาไว้ทัน เขารอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์ หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเลิกเหล้าอย่างเด็ดขาด ใส่บาตรเหมือนเดิมทุกวัน เขาบอกกับคนที่เจอว่า ข้าไม่รู้หรอกว่าทำไมข้ารอด แต่ข้ารู้ว่าเสียงวัวมันยังอยู่ในใจข้า นายบรรจงเขายังคงมีชีวิตอยู่ แต่อยู่ตัวคนเดียว ท้องเขาก็เป็นแผลเป็นเรื่องราว ของกรรมที่กระทำกับสัตว์ เช่นวัว ต้องถูกฆ่าอย่างทรมาน และผลการกระทำของตาดวง ตาบุญเลิศ ตาไพวัน และนายบรรจง ทำให้พวกเขาได้รับผลกรรมที่ตามมา ดังนั้นเราควรจะทำดี และหลีกเลี่ยงการทำผิด เพื่อไม่ให้เกิดผลกรรมที่ไม่ดีตามมา เช่นนายบรรจงเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่รอดชีวิตมาได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและเริ่มต้นใหม่ได้ หากเราสำนึกผิด และตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง การทำบุญและสร้างกุศลของนายบรรจง อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขารอดชีวิตมาได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่า การทำบุญและการสร้างกุศลสามารถช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้นะคะ หวังว่าข้อคิดเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องราวได้ดีขึ้นค่ะ และเรื่องเล่าของนรีดาในวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ใครที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่า อยากจะแสดงความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกผิด ชอบชั่วดีมันอยู่ที่การกระทำ รู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรลงไป รู้แล้วก็ยังทำบาปกรรมจะตามสนองทันตาเห็นอย่าคึกขนองในความเลวดี รู้ชั่วก็ตัวคุณทำเองก็ต้องรับกรรมเอง คิดผิดแล้วให้กลับตัวอย่าให้ความชั่วครอบงำผลกรรมตามมาทัน เลยในชาตินี้ ขอให้ทุกคน เกรงกลัวบาปขอให้ทุกคนจงยึดมั่นแต่ความดี ทำชั่วอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นกรรมเวรย่อมตามมา รู้สึกผิด ชอบชั่วดีมันอยู่ที่การกระทำ รู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรลงไป รู้แล้วก็ยังทำบาปกรรมจะตามสนองทันตาเห็นอย่าคึกขนองในความเลวรู้ดี รู้ชั่วก็ตัวคุณทำเองก็ต้องรับกรรมเอง คิดผิดแล้วให้กลับตัวอย่าให้ความชั่วครอบงำผลกรรมตามมาทันเลยในชาตินี้ ขอให้ทุกคน เกรงกลัวบาปขอให้ทุกคนจงยึดมั่นแต่ความดีทำชั่วอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นกรรมเวรย่อมตามมา ขอให้ทุกคน เกรงกลัวบาปขอให้ทุกคนจงยึดมั่นแต่ความดี ทำชั่วอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นกรรมเวรย่อมตามมา